คดีหนึ่งที่เป็นคดีค่อนข้างที่จะใช้เวลายาวนานแต่ก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กเองก็พยายามจะตระเวนไปแล้วก็จะใช้พื้นที่เวทีต่างๆในการที่จะอธิบาย
ค่ะ
ว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นแล้วมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะหรือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงหรือยังไง
อืม ค่ะ
แต่ตำรวจ คนที่ดูแลคดีนี้ก็คือบิ๊กเต่าบอกว่าเดี๋ยวช่วง 10 โมงวันนี้เนี่ยจะมีหลักฐานเด็ดที่ทางตำรวจได้มาจากคนที่ ก็ค่อยๆทยอยหันหลังให้กับบิ๊กโจ๊กคนที่เคยเป็นไม้เป็นมือให้ก็เริ่มหันหลังให้แล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการขอกันตัวเป็นพยานก็จะมาพร้อมกับหลักฐานต่างๆเขาบอก 10 โมงเช้าวันนี้เดี๋ยวตำรวจจะให้ดูหลักฐานบางช่วงบางตอนที่คิดว่าถ้าเจอหลักฐานนี้ไปคดีที่เอาทองแท่ง200 กว่าบาทเนี่ยไปมอบเพื่อติดสินบนให้กับกรรมการปปช.เนี่ย มันจะถูกมัดตัวแน่นหนาเลยนะครับ
วันนี้เราทำไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเหลือที่เหลือเดี๋ยวเราทยอยส่งสำนวนการสอบสวนที่เราส่งเนี่ยมีพยานหลักฐานมีน้ำหนัก เราเชื่อว่าสามารถเอาผิดกับผู้กระทำความผิดได้ตอนนี้เราถูกแจ้งข้อกล่าวหาไว้เนี่ยนะครับที่ยังไม่รับทราบและรับทราบเนี่ยประมาณ6คน
เนี่ยคุณผู้ชม ถึงขนาดที่ว่าเพจดาวแปดแฉกยังออกมาเขียนบอกลุ้นบิ๊กเต่า จะเปิดคลิปวิดีโอความยาวประมาณ 12 นาทีหรือไม่
ค่ะ
เพราะรายงานข่าวแจ้งว่า ผู้แถลงจะมี 4 นาย ก็คือพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์มีพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว มีพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์และพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอ ในฐานะที่เป็นท่านรองโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ค่ะ
นัดกัน 10 โมงครึ่งวันนี้ที่ห้องประชุมชั้น 2 กองบังคับการปราบปราม
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้ทางดาวแปดแฉกเนี่ยได้มีการลงไว้นะใครเนาะแล้วใส่เครื่องหมายคำถามพูดคำนวณน้ำหนักทองคำแท่งได้แม่นยำมากพรุ่งนี้คงได้รู้ว่าเป็นใครพูดกับใครโอ้เป็นปริศนาอยู่นะอยากรู้เชียว
ก็ ดูจากที่บิ๊กเต่าพูดแล้วก็ดูมีความเชื่อมั่นพอสมควรเลย
ค่ะ
นะว่า คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าบิ๊กโจ๊กมีความพยายามในการที่จะไปในหลายเวทีเช่น
ค่ะ
กรรมาธิการชุดต่างๆเชิญไปอะไรเงี้ยก็จะไปเนาะแล้วก็จะพยายาม ชี้แจง เหมือนกับฟังดูมีน้ำหนักถูกไหมเพราะว่าหลักฐานพยานต่างๆที่นำมาอ้างอิงเนี่ยก็ มันก็ดูทำให้รู้สึกว่าข้อกล่าวหาเนี่ยมันขาดน้ำหนักแล้วก็ความน่าเชื่อถือไปแต่พอคดีนี้มีอดีตลูกน้องที่เคยทำงานด้วยกันเนี่ยเป็นมือซ้ายมือขวา มากล่าวหาบิ๊กโจ๊กเองด้วยแรงจูงใจที่ให้เหตุผล ที่น้องหันหลังให้กันกับบิ๊กโจ๊กก็คือบอกเหตุผลก็คือ
บอกว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมของบิ๊กโจ๊กในช่วงที่ผ่านมายิ่งนับวันเนี่ยยิ่งมีคนหันหลังให้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวรอดูกันว่าเขาจะเปิดคลิปไหมข้อมูลที่เราพอจะไปแบบล้วงแคะแกะเกาออกมาจากวงในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือการแถลงข่าววันนี้ตำรวจสามารถอธิบายได้อย่างละเอียดเพราะพยานให้การไว้ชัดเจนว่า เอาไอ้ทั้งหมดในกระบวนการในการเอาสินบนไปมอบให้กับกรรมการปปชเนี่ยมันเริ่มต้นยังไงมีการเตรียมการแบบไหนใช้สถานที่ไหนเป็นจุดนัดรับของรายละเอียดชนิดที่ว่าบอกกันได้ละเอียดชนิดเซนติเมตรต่อเซนติเมตรเลย เพราะตำรวจจำลองเหตุการณ์หมดแล้วถามพยานชนิดที่ว่าละเอียดยิบจำได้ไหมในห้องมีเก้าอี้กี่ตัวใครนั่งตรงไหนบ้างหน้าต่างในห้องมีกี่บาน มองเห็นกันขนาดไหนซึ่งพยานลงรายละเอียดได้ระดับแบบ เซนติเมตร และจากจำนวนที่นับได้นอกจากตอนนี้มีพันตำรวจเอกภาคภูมิที่มีชื่อถูกเปิดเผยออกมาเป็นคนแรกแล้ว
ค่ะ
ยังมีอดีตลูกน้องอีก2คนแน่ๆก็คือพันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยอันนี้น้องชายของพันตำรวจเอกภาคภูมิ อีกท่านนึงก็คือพันตำรวจโทคริสปิยเกตอดีตพ่อบ้าน
ใช่
เป็นทุกมือมือซ้ายมือขวาเป็นได้หมด
ที่บอกว่าเป็นคนกุมเงินของบิ๊กโจ๊กอ่ะแล้วก็คอยจ่ายนู่นจ่ายนี่ให้บิ๊กโจ๊กอ่ะ
นี่ก็คือหันหลังให้แล้วหันหลังให้บิ๊กโจ๊กแล้วมาแจ้งความเอาผิดยังมีอดีตลูกน้องอีกหนึ่งคนที่เปลี่ยนใจมาขอให้การในฐานะพยานแต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นใครฟังเสียงกันหน่อยครับ
ก็มีทั้ง ไฟล์คลิปวิดีโอนะครับ ที่ จำนวนทั้งหมดน่าจะประมาณสัก10 กว่า คลิปพวกนี้ จะมีรายละเอียด ขั้นตอนตั้งแต่เกิด นะครับว่ามีการทำอะไรบ้างนะครับไปจนถึง มาถึงการดำเนินคดีในวันนี้ให้กำลังใจทุกคนนะครับเราไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันเดินเรื่องทำงานเรื่องนี้มา ก็เพราะว่ามี พันตำรวจเอกภาคภูมินะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง มาให้รายละเอียดเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเริ่มขึ้นมาเนี่ย พวกผมไม่ได้เริ่มนะครับแล้วก็ มันมีหลักฐาน ที่เราต้องดำเนินการ เราก็ทำไปตามพยานหลักฐาน
เอาละเดี๋ยวมาว่ากันด้วยเรื่องของรถป้ายแดงที่ขับเข้าไปในปปช.กันหน่อย นะครับมีการระบุตัวตนคนที่นั่งไปในรถเนี่ยทำให้ดูเนี่ย คนหนึ่งก็คือพันตำรวจโทคริสที่บอกเป็นพ่อบ้านของบิ๊กโจ๊กแล้วก็มีพันตำรวจเอกเขมรินทร์ ที่ไปเพื่อไปขอให้ปปช.พิจารณารับเป็นพยานและขอรับการคุ้มครองเช่นเดียวกันกับทางพันตำรวจเอกภาคภูมิที่เข้าไปหาทางปปช.แล้วในช่วงเช้า
ค่ะ
ก็เท่ากับว่านี่คือคณะคนที่ต่อไปจะหันหลังให้แล้วล่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องที่เคยทำในอดีตทั้งหมดทั้งมวลก็จะนำส่งมอบให้กับทางปปช.พิจารณาแต่คาดการณ์กันว่าเนื่องจากคดีนี้เนี่ย ปลายทางที่รับทองก็คือ
หนึ่งในกรรมการปปช.ตามที่ถูกกล่าวอ้างนะ
ดังนั้นถ้าปปช.เขาจะทำเองมันก็จะกระไรอยู่ถูกไหม
ค่ะ
ก็เข้าใจกันว่า ผลการวิเคราะห์เนี่ยเขาบอก หลังจากแถลงข่าววันนี้เสร็จแล้วมันมีความเป็นไปได้สูงที่ทางปปช.จะส่งสำนวนคดีกลับมาให้ทางคณะพนักงานสอบสวนรับไปสอบสวนดำเนินคดีต่อเพราะมันมีเรื่องของกรรมการปปช.เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ไม่อาจจะรับคดีมาดำเนินการเองได้เพราะมันอาจจะดูมีส่วนได้ส่วนเสียถูกไหม
ค่ะ
ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคดีทำร้ายลูกน้อง ได้มีการเก็บพยานหลักฐานมาอย่างต่อเนื่องด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่องรอยบาดแผลและการที่ไปลงบันทึกประจำวันไว้ เชื่อว่าเจออันนี้เข้าไปเองก็ยากจะปฏิเสธได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะคือ ลูกน้องคนแรกที่เรียกว่าหันหลังให้กับบิ๊กโจ๊กเลยเนี่ยก็คือพันตำรวจเอกภาคภูมิที่ก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาพูดแบบหมดเปลือกเลยนะคะว่าที่ต้องทำแบบนี้เพราะหนึ่งทนพฤติกรรมบิ๊กโจ๊กไม่ไหวชอดโยนความผิดให้กับลูกน้องแล้วมีการทำร้ายลูกน้องถึงขั้นเคยตบหูตำรวจระดับพันตำรวจโทเนี่ยมีปัญหาเรื่องของแก้วหูมาแล้วแต่ทางบิ๊กโจ๊กก็ออกมาบอกว่าโอ๊ยที่เขามาพูดอะไรแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาโกรธผมผมเคยไปพูดเรื่องพ่อเขาไปเปิดเผยเรื่องของมินนี่ทำให้ครอบครัวเขามีปัญหารวมถึงอาจจะมีใครไปหลอกล่อว่าเดี๋ยวจะได้กลับมารับราชการไหมก็เลยนำมาซึ่งประเด็นความวุ่นวายแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันว่ากันด้วยเรื่องของพยานหลักฐานค่ะเดี๋ยวตามต่อนะคะว่าคลิปวิดีโอยาว 12 นาทีเห็นว่าตัวละครแต่ละตัวนี้ไม่ธรรมดานะคะ
10:30
ค่ะ
นัดเปิดคลิปหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่าที่ห้องประชุมชั้น 2 กองบังคับการปราบปรามเดี๋ยวส่งน้องไปประจำการแน่นอนดังนั้นคุณผู้ชมเกาะติดนะผมว่าถ้ายังไม่ถึงช่วงเวลาของห้องข่าวพักเที่ยงก็ดูใน Ch7HDNews แล้วน่าจะได้มีไลฟ์จากตรงจุดนั้นมาเหมือนกันนะครับ
ข่าวใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ